ใกล้จะถึงช่วงที่ต้องจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เลื่อนมาในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้กันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยจ่ายเลย และกำลังจะจ่ายเป็นครั้งแรก ดังนั้น Think Update EP นี้นะฮะผมจะมาอธิบายถึง 4 ข้อพื้นฐานที่ควรจะเข้าใจเกี่ยวกับภาษีลักษณะนี้นะครับ จะมีอะไรกันบ้างตามผมเข้าไปชมกันครับ ง่ายๆเลยครับ คนที่ต้องเสียภาษีในหัวข้อนี้นะฮะก็คือคนที่เป็นเจ้าของในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นๆนั่นเองคำว่าเจ้าของนั้นก็คือคนที่เป็นเจ้าของในกรรมสิทธิ์นะฮะหรือว่ามีชื่อในหน้าโฉนดนั่นเองครับ ซึ่งในปี 2565 นี้นะครับก็ยังมีการยกเว้นให้ในหลาย ๆ กรณีนะฮะเช่นในกรณีของบ้านหลังหลักครับบ้านหลังหลักคือบ้านที่เราเป็นเจ้าของทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยที่เรามีชื่อในทะเบียนบ้านนั้นนะฮะจะได้รับการยกเว้นภาษีในกรณีที่ประเมินราคาที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่เกิน 50 ล้านบาทครับผม หรือในกรณีที่เราเป็นแค่เจ้าของบ้านอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เราไปปลูกบ้านบนที่ดินของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราจะได้รับการยกเว้นภาษีแค่เพียงราคาประเมินไม่ถึง 10 ล้านบาทเท่านั้นครับ หรือในกรณีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่มีเจ้าของร่วมหลายคนนะฮะ แต่ไม่มีใครเลยเนี่ยที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน กรณีนี้จะไม่สามารถละเว้นภาษีได้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ชื่อคนใดคนหนึ่งนะครับลงไปในทะเบียนบ้าน ก็จะสามารถเข้าเกณฑ์ที่ละเว้นภาษีที่กล่าวมาได้ครับผม นอกจากนั้นนะครับในปี 2565 นี้นะครับจะเป็นปีสุดท้ายที่ละเว้นภาษีให้กับบุคคลธรรมดาที่เอาที่ดินเนี่ยไปทำการเกษตรแบบ 100% นะครับ หลังจากปีนี้เนี่ยจะไม่ได้ละเว้นให้ทั้งหมดแล้ว แต่จะละเว้นให้เฉพาะที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ประเมินมาราคาไม่เกิน 50 ล้านบาทเท่านั้นครับ สำหรับพื้นที่ที่ใช้ในทางการเกษตรเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาปลูกต้นไม้ต้น 2 ต้น หรือว่าเลี้ยงไก่ไม่กี่ตัวก็เป็นพื้นที่การเกษตรได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้ ยังไงก็ตามมันจะมีเงื่อนไขลงลึกเฉพาะลงไปอีก ซึ่งสำหรับใครที่สนใจจะทำพื้นที่เป็นการเกษตรเนี่ยก็ต้องไปศึกษาอีกทีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาดูว่าเราใช้ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเราเนี่ยเอาไปทำอะไรนะฮะโดยจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อหลักๆ 1 คือการเป็นที่อยู่อาศัยครับ 2 คือพาณิชยกรรม 3 คือการเกษตร และ 4 คือการปล่อยเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าฮะซึ่งทั้ง 4 หัวข้อนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดและเรทของภาษีที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่จะมีสมการในการคิดรูปแบบของภาษีเดียวกันครับ ก็คือมูลค่าที่ดินบวกมูลค่าสิ่งปลูกสร้าง ลบด้วยมูลค่ายกเว้นนะครับ คูณด้วยอัตราภาษีก็จะเท่ากับภาษีที่เราต้องจ่ายฮะ เริ่มต้นกันที่มูลค่าที่ดินและมูลค่าสิ่งปลูกสร้างนะครับสองอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากราคาซื้อขายนะฮะแต่จะเป็นราคาประเมิน ไม่ว่าจะเป็นราคาที่ดิน ราคาสิ่งปลูกสร้างหรือห้องชุด ตรงนี้นะครับเราสามารถดูในเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ได้เลยฮะหรือสำหรับใครนะครับที่อยากทราบรายละเอียดของการคำนวณภาษีลักษณะนี้นะฮะผมจะแนบลิงก์ของบทความที่เราเคยเขียนเจาะลึกในส่วนนี้ไว้ให้ที่ด้านล่างครับผม ข้อต่อมานะครับมูลค่ายกเว้นฮะก็จะเหมือนกับที่ผมพูดไปในหัวข้อที่แล้วนะครับลองดูกันว่าคุณผู้ชมเข้าเกณฑ์การยกเว้นข้อไหนกันได้บ้างฮะ ส่วนเรื่องอัตราภาษีนะครับ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภทอย่างที่บอกไปนะฮะ ซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยก็มีอัตราภาษีไม่เท่ากัน แต่ละส่วนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างมาชมกันฮะ เรามาดูอัตราภาษีของที่อยู่อาศัยกันก่อนเลยครับ เนื่องจากเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวและน่าจะมีผลกระทบกับเรามากที่สุด แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับศัพท์2คำนี้ก่อน ก็คือบ้านหลังหลักและบ้านหลังอื่นนะฮะ เพราะจะมีการละเว้นภาษีที่ดินที่อยู่อาศัยให้สำหรับบ้านหลังหลักอย่างที่ผมบอกไป คือบ้านที่เราเป็นเจ้าของบ้านและที่ดิน โดยที่เรามีชื่อในโฉนดและทะเบียนบ้าน ซึ่งจะมีแค่คนละหนึ่งหลังเท่านั้นนะครับ ส่วนบ้านหลังอื่นๆ ที่เป็นบ้านหลังที่ 2 ที่ 3 ที่4เนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังรองโดยอัตโนมัติครับ พวกนี้จะไม่ได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ และสำหรับในกรณีของคอนโดนะครับที่ไม่ว่าจะอยู่เองหรือคอนโดปล่อยเช่า ก็เสียภาษีคอนโดเริ่มต้นแค่ล้านละ 200 บาท ตามมูลค่าที่ดินในตารางนี้เลยครับ ถัดมานะครับที่ประเภทพาณิชยกรรมฮะ ง่ายๆก็คือที่ที่ไม่ได้มีไว้เพื่ออยู่อาศัยนั่นเองครับ ใช้ในการทำการค้า เช่นร้านค้า ปั๊มน้ำมัน อพาร์ตเมนต์ เป็นต้น โดยจะโดนภาษีสูงกว่าที่อยู่อาศัยถึง 10 เท่าเลยทีเดียวครับ ต่อมาเป็นที่ดินเกษตรกรรมนะครับ เป็นประเภทของการใช้ที่ดินที่เสียภาษีน้อยที่สุด ซึ่งในปี 2565 นี้นะฮะก็ได้รับการยกเว้นภาษีที่ดินให้กับบุคคลธรรมดาที่นำพื้นที่ไปใช้ในเกษตรกรรม อย่างที่ผมได้บอกไป ส่วนในปีหน้านะครับเป็นต้นไปเนี่ยจะไม่ได้รับการยกเว้นทั้งหมดเนาะ แต่จะยกเว้นให้แค่มูลค่าที่ดินที่มีการประเมินไม่เกิน 50 ล้านบาทแรกเท่านั้นครับ และสุดท้ายนะครับที่ดินเปล่าที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ข้อนี้จะเสียภาษีพอๆกับพาณิชยกรรมเลยครับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหนึ่งในวัตถุประสงค์หลักก็คือถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการเก็งกำไรครับทำให้ใครที่ซื้อที่ดินเปล่าไว้เพื่อเก็งกำไร ไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยกลุ่มนี้จะต้องเสียภาษีแพงกว่าประเภทอื่นๆนั่นเองฮะ โดยหากปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าติดต่อกัน 3 ปี จะถูกเก็บภาษีเพิ่มอีก 0.3%ในปีที่ 4 นะครับ และจะถูกเก็บเพิ่มขึ้น 0.3%ทุกๆ 3 ปี หากยังไม่นำพื้นที่มาใช้ประโยชน์ แต่สูงสุดจะไม่เกิน 3%นะครับ ครบทั้ง 4 หมวดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองดูเหตุการณ์ตัวอย่างเพื่อเช็คความเข้าใจกันหน่อยครับ จากตารางนี้นะฮะจะเห็นตัวเลขและภาพรวมค่อนข้างชัด มาสรุปในแต่ละประเภทสั้นๆกันครับ เริ่มที่ภาษีบ้านพักอาศัยนะครับ เรียกว่าถ้าหากว่าใครที่มีที่ดินและบ้านหลังหลักหลังเดียวนะครับ ในราคาประเมินไม่ถึง 50 ล้านบาทเนี่ยก็ไม่ต้องเสียภาษีเลย แต่ถ้าใครเป็นบ้านหรือคอนโดหลังที่ 2 ยกตัวอย่างคอนโดราคาประเมิน 10 ล้านบาท จะเสียภาษีล้านละ 200 บาท รวมเป็น 2,000 บาทต่อปีเป็นต้นครับ ส่วนใครที่มีพื้นที่ที่ใช้ทำการเกษตร ก็จะเสียภาษีเริ่มต้นที่ 100 บาทต่อมูลค่า 1 ล้าน สมมุติราคาประเมินทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ 10 ล้านบาท ก็จะเสีย 1,000 บาทต่อปีครับ ส่วนใครที่ใช้ทำพาณิชยกรรมหรือปล่อยพื้นที่ให้ว่างเปล่าโดยไม่เกิดประโยชน์นะฮะจะเสียเท่ากัน โดยภาษี 2 ประเภทนี้นะครับจะเริ่มต้นที่ 3,000 บาทต่อมูลค่า 1 ล้านบาท ยกตัวอย่างเช่น มีมูลค่าทรัพย์สินที่มีราคาประเมิน 10 ล้านบาท ก็จะเสียภาษี 30,000 บาทต่อปีครับผม สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นมีหลายขั้นตอนเหมือนกันครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่เป็นเจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็เท่ากับว่าต้องเสียภาษีภายในปีนี้ฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประกาศเลื่อนไทม์ไลน์ โดยจะมีการส่งแบบประเมินมาให้ว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่ภายในเดือนเมษายน 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งก็น่าจะได้กันแล้วนะครับ และจ่ายภาษีภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้เท่านั้น เป็นกำหนดการล่าสุดที่ทางกรุงเทพมหานครประกาศออกมาครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ไปชำระภาษีตามเวลาที่กำหนดนะฮะ จะโดนค่าปรับเป็น 40% ของภาษีที่ค้าง และยังจะโดนอีกเดือนละ 1% ของภาษีที่ค้างด้วยครับ ซึ่งถ้าหากว่ายังไม่ไปชำระอีกเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนยึดทรัพย์แล้วก็ขายทอดตลาดได้เลยครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 4 เรื่องที่ควรทราบก่อนจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ผมหวังว่าข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะ และสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยผมจะแนบลิงก์บทความเจาะลึกไว้ให้ครับที่ด้านล่างสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ